แล้ววันนี้ครับทุกคนเป็นวันที่ผมรอคอยอีกวันหนึ่งเลยก็ได้นะเพราะว่าผมจะมาเล่นเป็นกิยูโทมิโอกะนั่นเองทุกคนถ้าพูดตามตรงเนี่ยผมแทบจะไม่เคยเล่นกิยูเลยนะทุกคนถ้าไม่ใช่ในเนื้อเรื่องหลักหรือว่าแบบเหมือนเคยทำคลิปไปเมื่อนานมาแล้วมั้งแต่ว่านั่นแหละคือแทบจะไม่เล่นเลยทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่นกิยูบ้างนะครับหลังจากที่บางทีเล่นกิยูเอ้ยเล่นตัวอื่นแล้วไปตบกิยูเงี้ยกูจะโดนด่านะครับแต่ว่าวันนี้มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเพราะว่ากิยูจะมาเป็นตัวเอกของเราเลยทุกคน และแน่นอนครับมีกิยูก็ต้องมีอะไรชิอะไรชิไม่ใช่นะครับมีทันจิโร่ผมจะเอาทันจิโร่ไปนั่นเองทุกคน <laughs> จะได้เข้ากับคอนเซปต์ของปราสาทไร้ขอบเขตในที่ผ่านมาทุกคนที่ทันจิโร่ได้ทำงานร่วมกับกิยูนะทุกคนแบบสู้ร่วมกับกิยู ไปมาตาแรกกันเลยดีกว่านะครับที่เจอกับคุณอุโรคุดากิอีกแล้ว มันต้องกูอยากให้ใครรู้วิธีไหมผมอยากให้มันเปลี่ยนบ้างวะ ทำยังไงมันถึงจะเปลี่ยนตัวละครได้บ้างวะใน Endurance Match นี่ไง คุณอุโรคุดาคิขอบคุณที่สอนผมมาแต่ว่าผมขอบุกก่อนแล้วผมก็เดทคามทำไมไม่โดนแล้วกูก็กดต่อ นี่มังกรไล่ระบำแล้วกูก็ฟันต่อปุ๊บ โอ้โห โหดจริงๆผู้ชายคนนี้โหดจริงๆนะครับ จบไปหนึ่งตาอย่างว่องไว เอ้ยเดี๋ยว เราปกติจะมีบทพูดนะอันนี้ไม่พูดกันเลยเงียบ กิยูเป็นคน introvert นะทุกคน เรียกได้ว่า introvert ตัวพ่อเลยครับไม่ค่อยพูดแถมพูดก็แบบสื่อความหมายได้แย่ คนทำให้คนเข้าใจผิดได้เยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพุ่งมาจากการทันจิโร่ก่อนเลยทันจิโร่ว่าไงไอ้ศิษย์น้องพี่แล้วพี่ขอฟันก่อนหนึ่งทีแล้วพี่ก็ต่ออีกหนึ่งที นี่มันก็เป็นมังกรไง นี่ไง คือผมว่าผมอยากไป ศึกษาพวกชื่อท่ามากเลยผมไปดูบางช่องนะแม่งแบบพูดชื่อท่าได้โคตรดีเลยแต่กูชื่อท่าไม่มีเพราะกูจำไม่ได้นะครับ อุ้ยเมื่อกี้มันพูดแล้วนี่หว่า โอเค เจอกับซูซามารุทุกคน สองตัวนี้ก็ในเลเวลนี้ค่อนข้างง่ายนะครับในชั้นด่านที่3แต่ว่าเราก็จะไม่ประมาทเพราะตัวนี้มันน่ารำคาญเอา นี่ไงค่อยฟันก่อน แต่ว่าเดทคามนี่มีไว้ตอบโต้อย่างเดียวใช่ไหม เอ้าฟันต่อไม่ได้วะ นี่ไงไปไหน ปั่นล้อ ปั่นล้อ เฮ้ยถ้าเราใช้แค่ปั่นล้ออย่างเดียวได้ปะปั่นล้อไปเรื่อย ล้อปั่น ปานวาลี กงจักรสังหารใช่ท่านี้ไหม Mission Complete อ้าวเจอตัวเองในโลกคู่ขนานทุกคนเจอตัวเองที่เป็นอาจารย์ ต้องขอโทษด้วยนะตัวเอง ตัวเองขอโทษตัวเอง แล้วก็วิ่งเข้าไปปั่นเลยนี่ อ่ะ แล้วก็ปั่น ปั่น ปั่น ปั่นเอาหมดมะนาวหมดทุกคน <laughs> มันวะ เอ้ยนี่ไง เรียบร้อยจบไวจัดทุกคน ตาที่4แล้วครับ ถือว่าค่อนข้างผ่านไปไวอยู่ หรือเปล่าไว โอเค อุ้ยนี่มัน คุณ Rengoku เราตาบูทแล้วเหรอวะ สวัสดี Rengoku ผมว่า Rengoku กับกิยูนี่ฝีมือน่าจะสูสีกันได้อยู่นะเอาเวอร์ชั่นที่ยังไม่มีมากันทุกคน ผมว่าได้อยู่นะ นี่ไงเอาแบบเอาสุดอะ ตึบตึบต่อ มังกรเรืองระบำ นี่ไงมังกรวาลี เรียบร้อย จบกับน้ำก็ต้องย่อมชนะไฟอยู่แล้วป่าวะทุกคนใช่ไหม perfect ไปเลยล่ะ ทำไม <laughs> Tanjiro กูไม่มีบทพูดเลยวะ Tanjiro กูไม่คุยด้วยเลยนะครับ มาต่อมาก็คือจะเป็นอิโนะสึเกะในโหมดของนักศึกษานักล่าปริญญาใฝ่ฝันไว้ไปเป็นใหญ่ มังกรเอา จะพุ่งมา ขอดเอา ปั่นเลยแล้วกันแล้วก็ฟันต่อไงแล้วเราก็เป็นมังกร นี่ไงเราก็เอ้า ให้มาช่วยทำไมเล่าก็โดนต่อดิ แล้วก็ปั่นเอ้า ทำไมชอบหลบวะแล้วก็โดนปั่น เรียบร้อย ถ้า ปั่นจักรยานสังหาร เฮ้ยเจอ Akaza แล้วทุกคนจริงๆถ้าเป็นตามในเรื่องนี้มันนะเดี๋ยวผมอยากไปเล่นแบบ เวอร์ชัน very hard ว่ะได้เจอ Akaza แบบตึงๆนะ เดี๋ยวจบ Endurance Match เราไปเล่น Akaza สักตาหนึ่งดีกว่าตาแถมทุกคน อันนี้อยากเล่นส่วนตัวเลยอยากรู้ว่าแบบ อยากให้มันเดือดๆอ่ะเอ้า ไอ้ถ้าเด็ดขาดนี่มันใช้ธรรมดาไม่ได้ปะไม่ได้ว่ะต้องโดนโจมตีก่อน แต่ก็ตามในเรื่องอะตามในเรื่องก็ต้องเป็น Death Calm ใช้ตอนที่โดนโจมตีนะเพราะว่า Death Calm เนี่ยเหมือนเป็นท่าเคาน์เตอร์ เหมือนแบบสามารถเอาไว้ปัดป้องการโจมตีได้แล้วก็น่าจะแบบมีการเคาน์เตอร์กลับด้วยนะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใช่ไหมแต่คิดว่าใช่นะส่วนตัว ใครรู้ช่วยบอกทีว่า Death Calm เนี่ยมันมีการเคาน์เตอร์กลับไหมหรือว่ามีการแค่แบบว่าสกัดกั้นการโจมตีอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นในเกมก็คือไม่มีนะยังไม่เห็นเฮ้ยในเกมมันทำ damage นี่ถ้านั้น เอามังกรไปกินก่อน เอาไปโผล่ข้างหลังได้ไงล่ะน้องก็โดนดิ เอางูเชี่ยของกูเนี่ย เรียบร้อย กิยูนี่ก็เป็นตัวที่รีด damage ได้ไวนะทุกคนผมรู้สึกว่ามันทำ damage ได้ไวมากถึง combo มันจะแบบไม่ได้ combo มันไม่ได้ครบเยอะเพราะว่าถ้า Death Calm เนี่ยมันไม่สามารถต่อ combo ได้นะครับก็คือจะมีแค่2ท่าที่ต่อ combo ได้ ไอเกียโกะนี่เราเพิ่งทำคลิปของเกียโกะไปเลยนะทุกคน แต่ว่าน่าจะได้ on มัน อ๋อ on ก่อนคลิปนี้ ไปนี่ฟันรัวๆฟันรัวๆ ไอ้ตีต่อ ใครมีเกมอะไรแนะนำผมได้นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาคิดอีกทีนึงนะว่าเล่นไหมเพราะว่าอย่างเช่นน้องสุภาการเนี่ยแนะนำมาว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ ไอเกมมวยปั้มอะแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับมวยปั้มว่ะก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยอินแต่ถ้าเป็นเกมอนิเมะหรืออะไรเงี้ยแนะนำมาได้ผมอันนั้นอินจัดถ้าเป็นอนิเมะอะไรเงี้ย แล้วก็ผมจะไม่ทำคลิป500 sub เลยทุกคนฉลอง500 sub นะเดี๋ยวผมต้องทำคลิปนั้นด้วยนะครับเพราะว่า ผมอยากเก็บไว้เป็นแบบเหมือน milestone ให้ตัวเองได้ดูว่า ครั้งหนึ่งกูเคยแบบ ดีใจกับการที่ได้500 sub แล้วอนาคตแบบกูได้เยอะแล้วอะไรเงี้ยได้ sub เยอะแล้ว เป็นกำลังใจพี่ๆด้วยน้อง พี่จะจำน้องสองคนไว้นะน้องซอยหมายหยุดกับน้องสุภาการน้องแบบเป็นคนที่ดูพี่แรกๆแล้วคอยคุยกับพี่ตลอดมันทำให้พี่มีกำลังใจดี ถ้าใครที่ผ่านมาก็คุยกับผมเล่นได้นะครับในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยผมตอบตลอดอยู่แล้ว มาช่วยกันแบบช่วยผมหน่อย support creator เริ่มต้นอย่างผมนะครับขอบคุณมากมาฟันต่อเลยแล้วกันเกียวฮาโร่ ขออีกยาวๆแล้วก็มังกรน้ำหนึ่งที เอาล้มไปแล้ว ล็อกหน่อยเอาเคลียร์ไปถึงว่ะสั้นเกิน โอ้โหกี่ยูแม่งสั้นว่ะนี่ไงมังกรต่ออีกทีหนึ่งนี่เรียบร้อย จบเลยทุกคน กูจะถือว่ารีด damage ไวจริงนะ คือแป๊บเดียวเองอะ ไปตาที่12ป่ะตาที่12คุณโยโรอิจิครับ มาดูกันว่าเราจะไปถึงได้เท่าไหร่นะคือรอบที่แล้วเนี่ยตัวของ เกียโกะเนี่ยพาเราไปได้ถึงตาที่27เลยนะทุกคน ไม่สิเราชนะ30จะ ตา37ตาแสดงว่าเราไปได้ถึง38ตา เอากดเต็มคำทำไม คือเกียโกะนี่ทำผมแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะผมไม่คิดว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนั้นเอาจริง โอ้ยเกือบไม่ทันวะ โดนน้ำไปโดนกงจักรสังหารไป กงจักรวาลีใช่ไหม ถ้าใครที่ดู คลิปของเกียโกะมาแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างครับคิดว่าเกียโกะมันเก่งไหม ผมคิดว่ามันก็เล่นได้อยู่นะโดยถ้าโอล่าโอล่าโอล่ามันอะ ชอบดีแค่ไม่ชอบส่วนตัวแค่ไม่ชอบดีไซน์ตัวละครมันเฉยๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นคนเหี้ย อย่างไอ ชื่ออะไรวะฮังเทงูอ่ะมันเหี้ยแต่ว่าร่างสีมันโคตรเท่เลยทุกคนแล้ว combo มันเท่อะ มูซันก็เท่นะเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบให้มาเท่ นี่แล้วกูก็ปั่นต่อ ปุ๊บปุ๊บมังกรเรียบร้อย โหโดน damage ไปตาละนิดนึงนึงไวจัดเลยคราวนี้ ส่วนตัวน้องๆ main ใครน้องๆพิมพ์บอกพี่เลยดิอยากรู้ว่าแบบแต่ละคนคือชอบตัวละครไหนกันบ้าง เหมือนน้องซอยหมายหยุดนี่เมื่อก่อนน้องบอกว่าน้องเอ้ยไม่ใช่น้องซอยหมายหยุดน้องสุภาการแบบว่าที่บอกเมื่อก่อนเหมือนน้องคลิปแรกน้องน่าขอตัว ชิโนบุพี่มาไหมนะพี่จำไม่ได้ ใช่น้องไหมวะที่ขอชิโนบุ แต่น่าใช่ปะเหมือนจะเป็นชิโนบุกับกิยูที่น้องเคยขอมาอันนี้พี่มั่นใจว่าใช่น้องไหมแต่คิดว่าใช่นะ ส่วนคนอื่นก็เม้นบอกผมหน่อยว่าชอบตัวละครไหนนะครับอย่างผมชอบ Rengoku ใช่ไหม อยากรู้ว่าคนอื่นชอบตัวไหนกันบ้างส่วนใหญ่ที่ผมเห็นชอบกันน่าจะเป็นเนี่ยพวกกิยู พวกแบบ ชอบเซนิสึเซนิสึนี่ก็คนชอบเยอะ ใครชอบอะไรกันบ้างวะแต่กิยูผมว่าผู้หญิงน่าชอบเยอะมากนะกิยูเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ชอบตัวอะไรกันอีกวะผมอยากรู้จังว่าคนอื่นชอบตัวอะไรกันบ้าง มังกรไปก่อนแล้วกันตอนนี้ นี่ไง ตึบแล้วก็ตีต่อ เอาล่วงไปแล้วครับทันจิโร่กู อีเข้าไปฟันต่อไง แล้วก็ กงล้อวาลี
勝たない。
โอ้โห เฮ้ยจบไวจริงว่ะอ๋อแต่นี่เพิ่งตาที่15เนาะ นึกว่าตาที่20แล้ว20น่าจะต้องเจอกับเกียวทาโร่ โอเครีบไปดีกว่าทุกคน ผมจะได้ อยากรอบนี้อยากให้แบบใกล้เคียงกับตาที่เกียโกะชนะนะจะได้แบบว่าดูดีหน่อย แล้วก็พุ่งไป ตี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 เรียบร้อยคงจากน้ำ แล้วก็ตีต่อแล้วก็พุ่งแล้วก็มังกรวาลี เรียบร้อยเต็ม combo ไงคือเต็ม combo แบบจัดๆแล้วก็พุ่งไป แล้วก็พุ่งตามอีกทีนึง โอ้โหไม่ได้คือแบบโอ้โหไว เราคงจักรแล้วก็พุ่งต่อ ลาก่อนมังกรวาลี
なんて立ち筋。
โอ้โห คือ เกียวเมย์บอกว่ากูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะคือตายแล้วอ่ะ perfect ไปเลย ขอบคุณครับคุณกิยูขอบคุณมากทุกคน เอาเซนิสึเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกลัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเวลากูพูดอย่างเงี้ยกูโดน ไม่โดนหรอกน้อง ดูพี่ นี่แล้วกูก็ กงจักรไงแล้วกูก็ฟันต่อ แล้วกูก็นี่ ทันจิโร่ไปช่วยหน่อย เมื่อกี้โดนบอกทันจิโร่ โอ้ยเดี๋ยวอ๋อตัวกูเอง ไอ้อ้าวโอ้โห เพื่อนรักโอ้โหพอเปลี่ยนเพื่อนรักมาเพื่อนรักกูเอากูสุดเลย หนีก่อนหนีก่อน แล้วกูก็ต่อไง นี่เอาทันจิโร่มาอวดบ้างทุกคน นี่ไงเอาเดี๋ยว เมื่อกี้มันทำอะไรกูโอ้โหพอเปลี่ยนเป็นทันจิโร่แล้วเลือดกูเหลือแค่นี้เลยโดน โอ้โหเล่นมาตั้งนาน เซนิสึอีกตานึงนะครับโอ้ คือผมอยากเลือกตัวละครได้บ้างจังแต่ว่าคือที่เล่นหมดเนี่ยเพราะผมขี้เกียจเลือกตัวละครไม่ใช่เหรอทุกคนถ้าเป็นแบบคลิปสมัยก่อนผมจะต้องแบบเลือกตัวละครเองใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องแหละ แต่ขอฟันก่อนแล้วกันแล้วก็คงจากวาลีไงหนึ่งทีแล้วก็ฟันต่อแล้วก็มังกรน้ำ อัดลงพื้นไปแล้วก็ฟันต่อเรียบร้อยครึ่งหลอด แล้วก็เข้าไปต่ออ้าวแต่อย่างนี้ติดนะอย่างนี้ติดนะ แล้วก็พุ่งต่อไง โอ้โหคือผมเอาเต็มนะครับน้องตายเลยไหมเรียบร้อยโอ้โห คือแบบคุณมาช่วยแล้วคุณมาช่วยติดกำแพงอย่างเงี้ยมันไม่ได้เข้าใจไหม
任務完了。
มันต่อยาวไงอย่างเงี้ย ตาที่เท่าไหร่หรอวะ ตาที่19แล้วทุกคนโอ้โหใกล้เจอเพิ่งผ่านมา13นาทีเองทุกคนที่ผมอัดคลิปมา โอ้โหไวนะ ถือว่าไวอยู่นะ แล้วเราก็พุ่งต่อเลยพุ่งก่อนตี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 ฟันนี่เป็นน้องสาวทันจิโร่แล้วยังไงอ้าวหนีซะงั้น นี่กูปั่นต่อไงคือกูตามถ้าปั่นแม่งดีว่ะแล้วก็มังกรน้ำ โอ้โหโอ้โหแล้วก็พุ่ง ตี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 โอ้โห แค่เปิดมาก็จะตายแล้วอะทันจิโร่จัดการน้องตัวเองดิเรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่ผมทำนะครับทันจิโร่ทำน้องตัวเองนะเมื่อกี้
任務完了。
ทุกคนเห็นไหม Mission complete มาบูตตาที่20แล้ว ไอ้พวกนี้นี่คือไม่ขนามือเราหรอกเดี๋ยวนี้เราต้องไปแบบไปติดชั้นที่30แล้ว รอเป็นพุ่งมาผมอยากลองใช้เด็ดข้ามวะ โอ้โห น้อง ใช้ไม่โดน โอ้โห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  ไอ้บ้า เอาน้ำไปก่อนเลยกัน นี่ไงฟัน มังกรน้ำ นี่ไงเรากูพุ่งต่อ นี่ไง เอาสุดเอาสุดบังอาจทำข้า เราก็กงจากน้ำโอเค นึกว่าจะแย่นะครับแต่ว่าก็ <laughs> เรามันเป็นเสาหลักกว่าเยียเนาะ คลิปต่อไปเล่นตัวอะไรดีนะถ้าไม่มีคนขอ ผมยังไม่ได้เล่นตัวอะไรอีกวะ มุยจิโร่ไหมมุยจิโร่ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะถ้าเป็นหมวด Endurance นะ ใช่ป่าวะ แต่เหมือนมุยจิโร่ผมยังไม่ได้เล่นอะ แต่ว่าตอนนี้ขอสู้กับเสาหลักวาลีก่อนแล้วกันซันเนมิเพื่อนรัก อ่ะทันจิโร่ไปลุยก่อนสวยมากทันจิโร่ แล้วก็นี่มังกร แล้วก็พุ่งต่อ ฟัน โอ้โห เอ๊ะเคียวเมย์บอกวะเคียวเมย์ผมยังไม่เล่นใช่ป่าวะหรือเล่นไปแล้ววะ เอ้ยเหมือนเล่นไปแล้วเลยโอเคอาจจะจำผิด อิโนสุเกะเหรอผมยังไม่เล่นอิโนสุเกะทุกคน คือถ้าเล่นอะคือเป็น เซนิสึที่เอาอิโนสุเกะมาด้วยแต่ยังไม่มีอิโนสุเกะผมควรเล่นนะ ดีก่อนแล้วกัน ไปน่าจบแล้ว ส่งจากวาลี จบ สบายชิว ผมทางเทงูผมก็ยังไม่เล่นนะเอาจริงมีหลายตัวนะที่ผมยังไม่เล่นหมายถึงแบบยังไม่เล่นเอามาลงใน Endurance Match อะทุกคน จริงๆมีตัวให้เล่นเยอะมากนะ เรียบร้อยโดนไงทันจิโร่เอง อยู่กับข้าแท้ทำไมถึงมาเป็นศัตรูกับข้าได้ล่ะ นี่ไง ทันจิโร่มาดิ โอ้โหสั้นไปโอ้โหทันจิโร่มันตีแล้วก็เด็นปัดโถปวดหัวเลย เอาเลยแล้วกัน อันติ เอ้ยมันกันได้โอ้ยเชี่ยโดนเยอะ โชคดีนะโชคดีที่มันเป็นวงกว้างนะทุกคนวงกว้างอะไรวะวงกว้าง
11 ナギ
เดดคัม
弱者に何の権利
ผู้ที่อ่อนแอไม่มีสิทธิ์ อะไรกินผู้อ่อนแออะไรวะไม่มีสิทธิ์อะไรวะ ฟังไม่ทันเอ้ยอ่านไม่ทันทุกคนไม่กี่หูฟังแม่งซ่าก็รอ อดอ่านเลย The weak have no rights อะไรสักอย่าง
上主だ。
สมบูรณ์แบบ เจอกับมูอิจิโร่ครับ ทันจิโร่นี่ผมเคยเล่นแล้วเนาะทันจิโร่เคยแล้ว มีเอ้ยเนี่ยผมรอโดมะอยู่เมื่อไหร่โดมะมันจะเข้าสักทีอยากเล่นโดมะนะ คือเอฟเฟกต์มันเป็นไอ้นี่มันเอ้าไอ้เชี่ยกูมัวแต่คุย โอ้โหโอ้ย นี่ไง นี่ไงน้อง เอาคงจากวาลีที่พี่กินก่อนเลยแล้วก็โดนพุ่งต่ออุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อีกาบินผ่านวะ แล้วก็พุ่งต่อไง ตีแล้วก็ตีต่อแล้วก็เอา เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อยนี่ไงคือรอก่อนไงรอมันเดินมาแล้วก็กงจากวาลีแล้วก็ตีต่อแล้วก็ตายเลย เรียบร้อยโดนแทงตัวสุดท้าย จะเสียเลือดไปนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าตาอะไรเงี้ย
任務完了。
แย่เลย แล้วคือพอเล่นเป็นเสาหลักหรือมนุษย์ทุกคน มันจะเพิ่มเลือดไม่ได้ครับอันนี้เป็นข้อเสียนิดนึงคือถ้าเป็นพวกอสูรอะถ้ากดบูทอะโอ้โหเพิ่มเลือดได้อันเนี้ยมันปั๊มดีนะ ปั๊มในการขึ้นไประดับสูงๆดีแต่ว่าอันนี้ก็ แลกมากับอะไรวะ โอ้โหการใช้ล็อกไม่ดีเลยทุกคนเพราะว่าทันจิโร่มันพากระเด็นไปไกล โอ้โหแย่เลยครับ นี่ไงพุ่งต่อ โอ้โหมันกัน ทันจิโร่ช่วยดิ นี่ไงมึงช้าหรอนี่โดนดันไปซะได้ล็อกสักทีนาทีรอมานานโอ้ มังกรกินหมี่ไปนี่มังกรกินหมี่เรียบร้อย เจอท่ามังกรน้ำกินหมี่เข้าไปเป็นไง <laughs> รู้จักกันปะไม่รู้จักเนาะไม่รู้จักใครจะไม่รู้จักใช่ไหมมังกรกินหมี่เลย พี่ทิมทะลึ่งจังเลยค่ะ อย่านะอย่าเป็นอย่างนี้นะไม่เอานะเราเล่นนะคะ มาต่อมาเจอกับทันจิโร่ทุกคนตามอ๋อตาบูท แย่แล้วทันจิโร่ตัวนี้ตึงนะผมบอกไปก่อน นี่ไงตึงเหรอ
行くぞ。
ทันจิโร่ ขอฟันก่อนเลยแล้วกันไอ้ติดน้องพี่ ถึงเราจะเคยเจอกันไปแล้วรอบนึงแต่ว่า
10
มังกร กินมี
長い。
โอ้โหเดชามนี่แม่ง ไม่เคยมีประโยชน์กับกูเลย ก็ท่าน้ำ โอ้โห นี่ไงต่อมังกรกินมี ต่อ ฟันแล้วก็เอ้ยตายไหมโอ้โหนิดเดียวให้กูเหอะ นี่ไงนี่ไง เราก็เข้าไปจักรยานน้ำใส่ต่อไง อ่ะ เอ้ยแต่ผมชอบ map นี้นะแม่งเท่นะเว้ยทุกคนดูดิ ไม่มั่นใจนะว่าคือมันอัปเดตเข้ามาให้เลยหรือว่าต้องซื้อนะครับเพราะผมแบบผมซื้อก่อนไง ผมซื้อแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาเล่นเราก็เห็นว่ามันมี ก็เลยไม่มั่นใจนะว่าคือทุกคนจะได้เล่นไหมถ้าไม่ซื้อ bundle โอ้โหอิ่มเฮียนี่แม่ง มึงเป็นตัวน่ารำคาญมึงรู้ไหมเนี่ย ตรงล้อแล้วก็พุ่งต่อ โอ้โห อันติ ปรับ
水の呼吸
เรียบร้อย
11の型。
ปานวาลีกระบวนท่าที่7
なぎ
เดดคาม
弱者には
พวกผู้อ่อนแอไม่มีสิทธิ์
何の権利も選択肢もない。
พวกเขาไม่มีทางเลือกเลย พวกเขาไม่มีทางเลือกเลยนี่กูแปลแปลกมากเลยต้องบอกว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์ได้เลือกอะไรอย่างงี้ไหม โอเคตาที่7ทุกคนเจอกับคุณมิสริ อะไรไม่มี แล้วก็พุ่งเข้าไปไงตรงรอน้ำแล้วเราก็ตีต่อ1ทีแล้วก็มังกรกินหมี่ไปอีก1ที แล้วก็พุ่งต่อไง ฟันไง เรียบร้อยเต็มคอมโบไปครึ่งหลอดทุกคน ไปไหนครับ นี่ไง ต่อจะพุ่งไปไหนก็โดนตามหมดอะแล้วก็มังกรกินหมี่ ปึ้ม โอ้โหไม่ถึงว่ะ เรียบร้อยพุ่งเข้าไปฟันอีก1ที อุ้ยรอบนี้ดีนะผมว่าเราเล่นได้ไม่แย่นะครับตอนเนี้ย27ละต่อไป28เจอกิยูผมจำได้ ไม่ใช่ย้ายแต่มากิยูเจอ29อะไรของกูเนี่ย โอเคแต่ไม่แย่ครับทุกคนเจอ29ก็ไม่แย่ อย่า พุ่งก่อนเลย แล้วเราก็โดดหลบ1ทีนี่ไงน้องพี่อะ เรียนรู้มาก่อน เอทำมาก่อน เอาอย่ากูแม่ง เฮีย ทำท่าล็อกไม่เคยถูกไม่เคยได้ นี่ไง ตีต่อ ปักเราก็ลงไปที่พื้นเราก็ตีต่อเราก็คงจากน้ำ ทันจิโร่ นี่ไงเราก็จับล็อกโอ้โหสมบูรณ์แบบทุกคน คือถ้าสมมติเรามากับทันจิโร่นะแล้วเรากดทันจิโร่มาแล้วมันกันเราต้องเดินเข้าไปหาตัวมันนิดนึงแล้วค่อยกดล็อกกันทุกคน ไม่งั้นคือทันจิโร่แม่งพากระเด็นไปไกลเลย เราก็ล็อกไม่ถึงปะโท มาต่อมาเจอตัวเองแล้วครับเจอกับกิยูซัง โอ้ยเมื่อย กิยูซัง อ่ะ อยากใช้ท่าเดชคามว่ะเฮีย นี่ไงแล้วก็มังกรกินหมี่ แล้วก็พุ่งต่อ แล้วก็ฟัน อยากลองใกล้ๆอยากให้มันพุ่งเข้ามาอยากเดชคามอ่ะ ไม่ใช้ก็ได้นี่ไง แล้วกูก็มังกรกินหมี่ แล้วก็พ่องอะไรวะพุ่ง โอ้โห ใช้ไม่ได้วะ นี่ไงแล้วก็มังกรกินหมี่จบปิดประเด็น นี่ผมขึ้นมาถึงชั้นที่30โดยที่เลือดแบบยังเหลือเต็มนะทุกคน อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์ของการเล่นเสาหลักเลยนะแล้วสุดท้ายเดี๋ยวกูก็ไปแพ้เนี่ยไม่กี่ตัวหลังๆอ่ะแม่งโดนตลอดเลย มาถ้าเราผ่านชินบุตรงนี้ไปได้เราจะชื่นใจทุกคน ฉะนั้นเปิดมาเราก็ต้อง นี่เลย ตรงล้อไปเลยแล้วก็ตีแล้วก็มังกรกินหมี่ แล้วก็พุ่งต่อแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันต่อเรียบร้อย ต่อมาทันจิโร่ บุกดิ สวย นี่ไงต่อเลยขอบคุณมากทันจิโร่ที่ตั้งสเปซแล้วก็นี่แล้วก็ฟันต่อ หูแจ๋วแจ๋วทันจิโร่ นี่ไงโอ้โหทุกคน เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้กูคมมากรอบนี้คือกูคมเลยอ่ะทุกคน อุ้ย มีกำลังใจนะอันนี้คือเริ่มมีกำลังใจนะขอให้ไปได้สูงเท่ากับไอเกียโกะอย่าให้น้อยหน้าอสูรทุกคน อสูรแล้วไงวะเราต้องอย่าลืมวิถีของตัวเองดิเราเป็นมนุษย์ เราต้องไปเป็นเสาหลักใช่ปะล่ะ นี่เรียบร้อยล็อก เริ่มดูแก้วเริ่มดูแก้วไง โอ้โหมันหนีมันหนีมันหนี โอ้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 หนีก่อน นี่ไงเพื่อน อย่าทำอย่างนี้เข้าใจไหม โดนไปซะเองไม่ได้มาที่ปราสาทนี้ด้วยซ้ำเพื่อน โอ้โอ้นี่ไงคือ จะให้เกียรติกันให้เกียรติกันหน่อย ทันจิโร่ เรียบร้อยจบ เฮ้ยทุกคน คือ ผมว่าเอาว่ะผมว่าผม
任務完了。
มาจริงอันนี้คือมาจริงเลย โหตอนนี้คือมาไกลมาก ยังไม่มากหรอกแต่ว่าคือแบบสำหรับการเป็นนักเสาหลักอ่ะผมว่ามาไกลนะ ส่วนใหญ่คนที่ขึ้นมาขั้นนี้ได้จะเป็นพวกอสูรมาที่ผมเล่นหรือไม่ก็ต้องเลือดน้อยมากๆอะไรเงี้ย อันนี้คือเรา ยูแม่งแจ๋วว่ะ เรามาไกลจัดอ่ะ ยูเพื่อนโอ้โห มึงทำอะไรกูโดนไปก่อนเลยละกันแล้วก็ฟันต่ออันตีเลยปั๊บ
水の呼吸
น่าจบน่าจบใช่ไหม
11の型。
กระบวนท่าที่11เมื่อกี้กูพูดว่า7ไปก่อนนั้นเนี่ยกระบวนท่าที่11
なぎ。
เดดคาม โอ้แต่มันไม่ตายว่ะ ส่วนฟันจึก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 น้ำพัดแต่ยิ่งเล่นมาอันติจะยิ่งเบาเลยทุกคนเท่าที่ผมลองมา นี่ไงเพื่อน โอ้โห ต่อไปเดี๋ยวจะได้เจอเพื่อนตัวเองทุกคนใช่ไหมตา ต่อไปมันเป็นนี่ไง ลืมชื่อน้องไปแล้วน้องชื่ออะไรนะแต่ว่าเหมือนคนเนี้ยเราจะเล่นไปแล้วเนาะเหมือนเราเคยเล่นกับตัวผู้ชายไปแล้ว นี่แต่ว่าเวลาอยู่ตรงนี้เก่งนะ โอ้โหนี่ไงใช้ท่าเดียวกับเราเลย นี่ ตรงล้อพัดกัน
水の呼吸。
นี่ไงเพื่อน ไม่เจอกันนานเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะนี่ได้ข่าวว่าจัดการตัวละครของฉันไปเยอะเหมือนกันนะ นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวพุ่ง โอ้โห นี่เราก็พุ่งต่อไง นี่ทันจิโร่ โอเคลุมผู้หญิงไว้เพื่อน โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูโดนแทนกูโดนคืน โอ้ยโอ้โหเอาสุดจริงเอาสุดจริงคนนี้ นี่ไงเอ้ยนี่กัน นี่ไง นี่ไง มังกรกินมี อย่า ปกติอ่ะ ผมชอบมาติดที่ตานี้เว้ยแต่รอบนี้คือรอดมาแล้วคือ ผมว่าน่าจะไปได้ไกลอยู่ครับ ต่อไปเจออะไรเจอทันจิโร่นะ โอ้ยเมื่อยคอ จำไม่ได้แล้วว่าตาบูตาถัดไปจะเป็นยังไงนะ แต่รอบนี้แหละคือ เราเปิดก่อนมันหลบแล้วเราก็พุ่งเข้าไปตีแล้วก็มังกรกินมีหนึ่งที ปรับแล้วเราก็พุ่งต่อแล้วก็ฟันพอตกลงพื้นเราก็ ว่าวเราก็ว่าว โอ้โห อือหืออือหือโอ้โหโดนกูอีก แย่แล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหมันเอาสุดจริงคนนี้เขาเอาสุดจริงเขาเอาสุดไม่เน้นทรงเลย นี่ไง โอ้โห มันกดไอ้ตรงนั้นมาช่วยพอดี หนีกัน โอเคสวย แอบตึงทุกคนแอบตึงมังกรกินมี นี่พุ่ง โอเค นี่ได้จบแล้วมังกรโอ้ เชี่ยแต่เราเสียเลือดกับมันไปเยอะมากนะทุกคนคือจากครึ่งจากเกือบเต็มอ่ะ ใช่ป่าวะแบบแต่มันไม่เหลือเยอะขนาดเนี้ย ผมว่าน่าจะเลือดของเราตอนแรกน่า 70% โอ้โหโดนทันจิโร่เอาเต็มไป เจอคุณ Rengoku โหเราไม่เล่นโงคุบูททุกคนแย่ละ ulti เรามีกี่ขั้นวะน่าต้อง ulti นะ นี่ไงเพื่อน ตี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  โอ้โห คนนี้เขากันเหนียวจริง นี่ไงเพื่อน โอ้โหโอ้โห โอ้ยเป็นไงล่ะเจอทันจิโร่เข้าไป สิทธิ์แกนี่ใช่ไหม ulti โอ้โหมันกัน โอ้โหแย่ละ เออนี่ มังกรกินมี โอเค โอ้โหตายเลยเหรอวะทุกคนผมว่าตายเลยวะไม่น่ารอดละ โอ้โห
勝負あり。そこまで。
แต่มาไกลถือว่าเป็นตัวที่มาไกลละ มาสู้ขนาดนี้ก็คือเจ๋งนะทุกคน ขอบคุณนะครับที่ใครก็ตามที่ดูมาถึงตรงนี้ได้ขอบคุณมาก สำหรับตัวของกิยูเอาไว้ประมาณนี้ทุกคนคือพอใจนะค่อนข้างพอใจละที่ข้ามมาได้ถึงขนาดเนี้ย เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ แต่อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณครับเอาหัวใจเป็นหนึ่งดวง ไปละเสีย